สวัสดีครับผมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sololeveling arise นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำการตบบอสอี Ifrit เนาะอ่าถ้าชื่อผมจำไม่ผิดนะฮะนะ ถือว่าเป็นหนึ่งในบอสที่สนุกผมบอกเลยว่าสนุกมากๆของเกมนะ ผมนี่นั่งวนตีอยู่นานอะ <laughs> แต่จริงๆผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณมาถึง chapter แปดจริงๆ น่าจะติดกันตั้งแต่ยามหน้าห้องแล้วใช่ไหมยามหน้าห้องนี้จัดว่ายากใช้ได้เลยนะ ผมไฟคือพลังลบตอนยามหน้าห้องเนี่ยคือ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย ผมตีมันตั้งแต่ตอน สามหมื่น นะ ก็ค่อนข้างไหวนะ แต่โดนตีต่ำกว่า สิบสาม ครั้งนี่ผมน่าจะต้องรีอีกหลายเที่ยวไว้มีอารมณ์ผมค่อยไปรีมันแล้วกันเนาะแล้วก็ห้องอีกห้องที่เป็นหนึ่งห้องสำคัญเพราะว่ามันน่าจะปลดคอนเทนต์หลายอย่างให้เราและแนะนำว่าต่อให้พลังลบของคุณยังไม่ถึงค่าแนะนำก็ถ้าเกิดมันพอไหวก็ควรมาลงนะ อย่างน้อยเพื่อให้มันปลดคอนเทนต์ ไอ ดี คุณจะได้อัปเกรดอีฟริชใช้พลังตั้ง ห้าหมื่น นะ ผมบอกเลยว่าผมไม่ไหวหรอก คือทำชนะใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วินี่ลืมไปได้เลยนะ อีกนานน่ะว่ากล้ามผมแน่นเมื่อไหร่ผมค่อยกลับมาแก้คะแนนกันละกันนะ ซึ่ง ตอนนี้แนะนำว่าเอาแค่ผ่านกันละกันเนาะ แล้วก็ขออนุญาตใช้ดาบปีศาจดอกเหมยนะ เพราะว่ามันเป็นอาวุธชิ้นเดียวที่ผมปั้น หกสิบ ครับ <laughs> ผมพูดเลย แต่ว่าเพื่อเป็นการ friendly เพราะว่าเราแนะนำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ skill อาวุธของอาวุธชิ้นเนี่ยมันจะดูโกงจนเกินไปพี่ผมไม่มีผมจะทำยังไงกับชีวิตดี เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตใช้แค่ stat อาวุธ ผมจะไม่ใช้ skill อาวุธอันนี้เลย รวมถึงอาวุธชิ้นนี้ผมก็จะไม่ใช้เช่นกัน ผมจะกลับไปใช้ดาบนี่แทนนะฮะ เวลยี่สิบเนาะดาบของเคียวเอ้ยมีดเคียวราซากะนะ ผมขอใช้เล่มนี้กันละกันเนาะเป็นการใช้งานที่แนะนำจริงๆ น่าจะเป็นส่วนของ skill ฮะ skill ต่อสู้ผมขอแนะนำเป็นสองอันนี้ แต่เนื่องจากว่าผมมี rune มานะ เพราะฉะนั้น skill ผมน่าจะได้เปรียบกว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ พี่แล้วไอ้ rune นี่มันหาจากไหนนะเออผมต้องพูดถึงด้วยใช่ไหมได้เลยนะฮะมันได้มาจากในส่วนของการ ผสมนะฮะ ในหัวข้อการผสมนะการผสมคือคุณสามารถต้องเอาไอ้เนี่ยชิ้นส่วนพวกชิ้นส่วน rune เนี่ยในการผสมนะ ซึ่งเล่นไปเกมมันจะมีแจกมันจะบอกที่มาเนาะก็คือลงอ่าเลเกตก็จะแจกเหมือนกันรวมถึงมีอีเวนต์ของหมุนอ่าอีเวนต์ผสมตัวอักษรใช่ไหมที่จะมีอันบนสุดน่ะที่เก็บคำว่า Sololeveling อ่ะแล้วก็เอาไปแลกกล่องกล่องมันก็มีโอกาสสุ่มได้ rune ไม่ก็ได้เศษไอ้นี่มาเช่นกันนะฮะแต่ได้ rune มาคุณจะโชคดีกว่า แต่เปอร์เซ็นต์มันออกค่อนข้างน้อยนะ ผมเปิดแล้วผมก็ยังได้แค่เศษไอ้นี่มานะ มาเปิดเพื่อมาลุ้นเอา rune พวกนี้มันจะทำให้ skill คุณมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นผมบอกเลยดีขึ้นโขลมากนะฮะอ่าแนะนำของที่ผมใช้นะ ก็คือจะเป็น skill นี้ฮะมันติดสไตล์แต่ผมเนื่องจากผมมี rune ธาตุน้ำอยู่ผมค่อนข้างจะได้เปรียบกับอ่าเออเพื่อนๆหลายคนนะฮะแต่แต่มันก็ต้องใช้อะเนาะ <laughs> แต่แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะถ้าเกิดคุณมีเพื่อน hunter ที่เป็นสายแทงค์และมีความสามารถในการตัดโล่ตัวอื่นก็ได้ที่มีความสามารถในการตัดโล่อะจะดีมาก แต่เนื่องจากว่าผมมีแค่ตัวแจกที่เป็นธาตุแสงฮะคนเดียวฮะผมไม่มีคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นผมต้องเอาจินอูมาตัดเกต บอสเองค่อนข้างจะลำบาก skill นี้ถือว่าค่อนข้างช่วยผมได้ค่อนข้างมหาศาลมากทำอะไรได้เนาะหลักๆ คือมันเป็น skill ไว้เบรกมอนนั่นแหละฮะแต่ว่าถ้าเป็นของธาตุน้ำจะมีความสามารถเพิ่มมาอีก สอง อย่าง อย่างแรกก็คือถ้าเกิดคุณต่อยนัดสุดท้ายโดนบอสใช่ไหมคือที่สุดท้ายถ้าเกิดว่ามันโดนมอนใช่ไหมคุณอ่าบอสจะโดนลดค่าเกราะลงทุก สาม วิด้วยแต่เป็นเบรกต่ำนะแต่ถือว่าเป็นการตอดเกราะมอนแบบแถมมันจะลงช้าหน่อยนะมันลงทีละติดติดแต่ถือว่าแถมแล้วกันนะสำหรับคนไม่มีเบรกอย่างเราเนาะแล้วก็อีก buff นึงก็คือจะทำให้ท่า Death Fist แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์อีก skill นึงผมก็เลยใส่ Death Fist มาเลยฮะ Death Fist นี้ก็ค่อนข้างดีเพราะว่า Death Fist มันทำให้เราตัดเกราะมอนได้กลางๆ คือสอง skill เป็น skill ตัดเกราะมอนทั้งคู่เลยเนาะแล้วก็จะมีการตอดเลือดมอนแถมอีกนิดหน่อยด้วยสำหรับของกรณีของธาตุแสงนะหลักๆก็เอามาประมาณนี้แล้วกันนะ Death Fist ประมาณนี้ฮะนะคุณไปดูเองละกันผมบอกเลยว่าเดือดแล้วก็อีก skill หนึ่งที่แนะนำว่าให้เพื่อนๆพยายามใช้ให้ได้ก็คือ skill Shadow Step เนาะ Shadow Step ดีมาก เพราะมันมีเหตุปัจจัยที่ได้ใช้งาน สอง อย่างกรณีที่เรา ดี พี เอส ไม่ค่อยพอใช่ไหม Shadow Step สามารถลดป้องกันศัตรูได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิอันนี้เวอร์มาก ผมบอกเลยมันจะทำให้ ดี พี เอส คุณพุ่งกระฉูด มีโอกาสใช้ได้ก็ควรใช้ แล้วก็อีกวิธีใช้วิธีหนึ่งก็คือเวลาสู้กับอีฟริตอีฟริตเข้าช่วง phase หลังอีฟริตมันชอบ warp แล้วไปอยู่ห่างๆเราแล้วก็ออกท่าระยะไกลใช่ไหมถ้าเกิดคุณยังมีท่า Shadow Step ยังไม่ได้ใช้ ถ้าเกิดคุณกดใช้ปุ๊บ เราจะ warp ไปหาอีฟริตต่อทันทีเลย ถือว่าดีสามารถทำให้เราทำได้ ดี พี เอส ได้อย่างต่อเนื่องเนาะ อย่างที่ผมบอกไปว่ารอบนี้ผมจะไม่ใช้อาวุธ เอส เอส อาร์ เลยนะ คือขออนุญาตใช้แค่ stat มันกันละกันนะ แล้วก็ skill อาวุธผมจะไม่ใช้ ผมจะใช้แค่ของเขี้ยวดาบดาบเขี้ยวลาสกะอย่างเดียวที่เป็น skill อาวุธเนี่ยเราไปดู play กันละกันเนาะ ไปคุณ
Now,
เราไม่มีเวลาทะเลทลายเยอะครับนะฮะ
let's get started.
เปิดมาวิ่งเลยฮะ เวลาเรามีน้อยครับ ให้สามนาทีแล้วแกจับเวลาตั้งแต่หน้าโถงเลยนะ
Even after leveling up this much,
วิ่งไป นี่ก็หมดหกวิแล้วอะคุณ <laughs> ไป
what kind of beast awaits me on the other side of these doors?
ฮะ cutscene มันไม่จับนะ อีกฤทธิ์สีเลือด ผมจะเอามีดลาสกะหวดแกให้ล้มไม่ได้ แต่มันยากนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เออถ้าเกิดคุณมีมีดประจำแรงๆ คุณก็เอามีดประจำลงมาลงเถอะนะ อันนี้ผมเหมือน challenge หน่อยๆอ่ะ กระโดดเขาจะกระโดดสับ หลบปุ๊บลดเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปทำ damage ที่คุ้มที่สุด ไปฮะ พอเราต่อยรัวแล้วก็ตามด้วย Death Fist เคียวลาสกะซ้ำ โอเค
Stronger than I imagined.
มาผมจะติดธรรมดาแหละเขาจะยืนตรงอ่ะยืนตรง มือขวาขยับก็หลบขวา อืมหลบไม่ติดนะ อืมลดเกราะไปต่อเนื่อง อืม ไปฮะ ซัดให้หมดนะ เดี๋ยวเขาจะออกขวา โอเค ออกขวา ออกซ้ายกระโดดสับ หลบอีกทีนึง ต่อยรั่ว โอ้ล่ะ อืม โอล่าครับ แตกฮะ เคียวลาสกะซ้ำ อืม สวย เอาเปิดดี ตีไป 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 ออกท่าอะไรต่อ หลบขวาเหมือนเดิมฮะ หลบซ้ายเหมือนเดิมครับ ตีลังกาลงมา ปักหลัง ต่อย ต่อยรัวลดเกราะแล้วก็ซัด damage นะ ยืนตรงเงี้ยเหรอ หลบขวา ปักเข้าไปฮะ เราอย่าได้กลัวครับ อืม โอ้ล่ะเดดฟิต หลบขวา เบรกแล้ว เบรกก็รีบตัดเกาะเลยอืมรีบตัดเกาะ โอ้ล่ะ อืมใส่ใส่ อืมโอ้แย่ๆเมื่อกี้ไม่โดนมีด too slow อ่ะ too slow ใส่ฉันอ่ะ จังหวะไม่ดีเมื่อกี้นี่ตีธรรมดาสองทีอืม ยืนตรงครับ แล้วขยับขวาครับลดเกาะอีกรอบนึงต่อยรั่วโอ้ล่ะอืมโอ้ไม่ติด โดนสวนเกาะแตกแล้วอันติลงเลย เอาให้เข้าเลือดน้ำน้ำมนอืมสองหมื่นสองปิดด้วยปึ้งห้าหมื่นหนึ่งอ่าแรงอยู่อันนี้เปลี่ยนเฟสแล้วเดี๋ยวเขาจะกระโดดสับเราทีนึง เข้าวงในเลยเดี๋ยวก็รอระวังมันจะบึ้มคืนซ้ำอีกรอบนึง บึ้มบึ้มคืนแล้ว อู้ อันนี้ผมไม่น่าใช้รถเกาะนะจริงๆอ่ะเพราะว่าเขาจะ warp หนีอืม ใช่เขาจะ warp หนีแล้วเอายืนตรงอยู่อ๋อ warp หนีแล้วเห็นไหมเขาจะ warp หนีจริงๆ ปึ๊บ อ่ะดูพื้นพื้นสว่างปุ๊บก็หลบอืม อืมสามต่อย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  อืมสวย ไปฮะโอ้เลือดต่ำกว่าห้าสิบแล้วเวลาเวลาเหลือกดดันเนี่ยยืนตรง หลบขวา โอเคตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆต่อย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 เดดฟิตตาม อืม ทำอะไรต่อหลบขวา หลบซ้ายหลบวืดเข้าหลังอืมเคียวละสักกะซ้ำต่อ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 ยต่อยเวลายี่สิบหกวิแล้วคุณต้องรีบจัดจานแล้ว ไอ้ท่านี้อือโอ้โหโอ้โหเกือบได้ใช้รายวันอืม วาร์ปหนีแก ปึ๊บ วัดน้ำอืมแกวาร์ปก็ได้อภิสิทธิ์กันวาร์ปไม่ใช่ของแกคนเดียวอืมเบรก ไปเหลือแปดวิเหลือแปดวิแล้วเรียบร้อยมันผ่านได้ทุกคน ผมใช้วาร์ปจำได้ skill warp ควรเก็บมาใช้ phase นี้นะจริงๆอ่ะเออ เฮ้ยจับขาเฮ้ออืม โอ้โห cutscene มันเท่จริงไอ้ Solo Leveling เกมเนี่ย แกไม่เหมาะที่จะเป็นราชาหรอก เรียกดาบกลับแบบหอกคูคูลินนะ เยอะ นานี่ ฉันยัง not yet ยังไม่แพ้หรอกนะอืม เรียบร้อยเคียวแล้วสกะทิมตา จบไหม ไม่จบกระชากขึ้นมา อืมไอ้มีดกวกๆนี่ไอเทมนี้เนี่ยมันเป็นของฉัน ยกไปคนอื่นไม่ได้หรอกซ้ำหยิบปุ๊บดึงกลับเอา item บล็อกแล้วก็ดึงอ่าเรียบร้อยหันมาเก๊กหล่อสักหนึ่งที แจ้งเตือนหัวหน้าหน่วยอัศวินอีกฤษสีเลือดถูกกำจัดแล้ว เรียบร้อยคุณเป็นไง เม็ดมิดเวลยี่สิบแบบตึงๆ <laughs> ผมต้องรีอีกเยอะเลย เดี๋ยวเราต้องมาเกลี้ยงแก่เฮ้ยผมเวลสามสองพอดีนะ ไงเอาเรื่องไงแหมมันผ่านได้คุณ step มันจะประมาณนี้แหละฮะนะอืมโอเคผมมีสิบใบแล้วเราไปกาชากันดีกว่าฮะนะที่ที่ธนูมืดธนูธนูมืดเนี่ยผมอยากได้คุณ เบคผมก็อยากได้ประธานเบคเบคยุนโฮผมก็อยากได้จริงผมอยากได้หลายตัวนะเออแต่ผมไม่ค่อยหลุดได้ตัวละครเท่าไหร่รอบนี้น่าจะออกแล้วมั้งใช่ไหมธนูมืดอยากได้เพราะว่าด้วยความที่เกมอ่ะมันมีด่านที่แบบต้องใช้ธาตุมืดสองตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมยังไม่มีธาตุมืดตั้งแต่ตัวแรกแล้วอะตัวแรกมันน่าจะเป็นตัว เอส อาร์ ใช่ไหมผมน่าจะพอลุ้นได้แล้วก็อีกตัวคนเอา เอส เอส อาร์ ใช่ไหมเพื่อทำด่านไอ้สองมืดนั้นให้ผ่านใช่ไหมยากๆนะฮะผมควรต้องสลับตัวดึงออกเป็นธาตุมืดใช่ไหม ธาตุไฟผมว่าใน ไอ ดี ผมเยอะแล้วผมเอาธาตุไฟออกแล้วกันแล้วก็ใส่มืดมา น่าจะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวธาตุลมเกมมีแจกอยู่แล้วน่าจะด่านสองลมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมไปลุยเลย น่าจะออกแล้วล่ะไม่ออกก็เกินไปละอืม เฮ้ทำไมมันดูเงียบๆวะปึ๊บ ปึ๊บ ทำไมมันดูเงียบๆวะ ดูเงียบๆวะแบบนี้ส่งไม่ดีละ โอ้โหน่าจะเงียบว่ะน่าจะแตกว่ะคุณน่าจะลึกว่ะ สองม่วงเฮ้ยได้เออได้ไปตะคลิปเลยอืม เอ๊ะอาวุธเหรอ ไอฉายาเจ้าพ่ออาวุธนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย <laughs> อาวุธอีกแล้ว โอ้ยเอาตัวมาสิโว้ยดูเล่นยากอะเนี่ย <laughs> โอ้ยคุณผมได้อาวุธอีกแล้วอ่ะ ผมว่ามันเกินไปอ่ะไอดีผมเนี่ยมันมันมันจะฉายาเจ้าพ่ออาวุธอะไรขนาดนั้นน่ะผมพาไปดูอาวุธไอดีผมนะคุณนะเดี๋ยวคุณจะว้าวซ่ามากเลย คือตัวละคร เอส เอส อาร์ ไอ ดี ผมอ่ะผมมีแค่ชเวจองอินคนเดียวนะฮะที่เหลืออาวุธหมดเลยนะฮะอาวุธผมได้อะไรมาแล้วบ้างใช่ไหมไม่ต้องดูหน้าโซจินอูนะผมได้เป็นของดาบปีศาจดอกเหมยผมได้มาสองอันแล้วฮะเพราะมันขัดหนึ่งใช่ไหมมีหนึ่งดาวผมได้มาสองอันแล้วฮะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นสมุดเวทอันนี้ผมเปิดตู้ชเวจองอินแล้วผมหลุดได้อันนี้มานะแต่ก็เปิดซ้ำอีกรอบก็ได้ชเวเนาะแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ไอของใหม่อีกอืม น้ำตาจะไหล น้ำตาไหลเลยเอกจะอาวุธที่ฉันหมดไม่ได้ โอ้โหเกินไปมาคุณนะโดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะผมคงไปทำทำสติอารมณ์แป๊บหนึ่งแล้วกันนะนะ โอ้ ลำบากจริงเลย <laughs> แล้วเกมแกบอกมีคอนเทนต์ต้องผ่านผ่านด้านมืออย่างน้อยหนึ่งตัวแล้วดันไม่แจกไอ้บ้า โคตรยากเลยสายฟรีผมเป็นสายฟรีนะเกมนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะมันจะมีของเติมอะไรนะ เอสามสิบห้าบาทสิบครั้งอ่ะใช่ไหมของที่มันแจกตัวเจผู้หญิงธาตุมืดใช่ไหมแต่ผมไม่เติมอ่ะผมใส่ฟรีเพราะฉะนั้นธาตุมืดสำหรับผมถือว่าค่อนข้างหายากนะผมยังไม่มีสักตัวคนเล่นคนเล่นยากเลยตัวเบรกก็ มีแค่จินโฮอ่ะจินโฮจริงๆอ่ะโอ้โหโคตรโคตรยาก <laughs> ลำบากนะเราก็ค่อนข้างผมค่อนข้างลำบากนะอาวุธจ๋าขนาดนี้ลำบากมากเลยอ่ะเออก็โดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะฮะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ